วันที่13กรกฎาคม2562นะครับพวกเราเดินทางไปที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันนะครับเพื่อที่จะไปหาพี่ดำนะครับซึ่งสมัยแต่ก่อนนั้นท่านทำบริการหนังแล้วก็ยังมีฟิล์มหนังเก็บนะครับท่านก็พาไปดูที่โกดังที่เก็บฟิล์มหนังนะครับนี่ครับเครื่องฉายหนัง16มมนะครับ35มมตู้ลำโพงก็มีนะครับฟิล์มหนังก็มีนะครับแต่ว่าบางส่วนนั้นท่านให้เพื่อนๆนะครับให้คนอื่นไปหมดแล้วนะครับก็เหลืออยู่ไม่กี่เรื่องนะครับที่อยู่ตรงนี้แหละครับ ท่านก็ให้เราดูนะครับหรือว่าเราสนใจจะหยิบยืมเรื่องไหนนะครับท่านก็จะให้ยืมนะครับที่พวกเรารู้จักพี่ดำนะครับก็เพราะว่าคุณนุประเดิมนะครับเป็นผู้ที่ตามหาฟิล์มหนังแล้วก็มีคนบอกต่อๆกันนะครับว่าพี่ดำเคยฉายหนังอยู่หลายจังหวัดนะครับน่าจะมีแหล่งข้อมูลนะครับก็ใช้ได้นะครับมีแหล่งข้อมูลให้คุณนุไปตามอีกหลายแห่งนะครับวันนี้พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อที่จะนําฟิล์ม16มมนะครับบางม้วนนะครับที่หลงเหลืออยู่ที่พี่ดำนั้น เอามาทําฉายกันนะครับก็รอฟิล์มดูนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องร้อยป่านะครับแล้วจากนี้ไปก็จะเป็นเสียงของพี่ดํานะครับเล่าถึงอดีตต่างๆที่ผ่านมาเป็นเด็กรางรถมาก่อนร่างรถเป็นเด็กนังขายานนี่แหละแต่แต่ก็พัฒนาการโดยที่ว่าให้มันเป็นเด็กใช้หนังตอนนั้นก็เป็นหน,นังสุหกนะหนังสุดหกสุดหกมม ก็อยู่มาจนกระทั่งหลายปีก็อายุมากขึ้นก็เลยมาหัดภาคหนังหัดภาคหนังีตอนอายุเท่าไหร่คะอายุสิบหกสิบหกว่าตอนที่เข้าในวงการนี่อายุเท่าไหร่คะอายุประมาณสิบสี่กสิบสี่แสดงว่าผ่านมาสองปีสองปีปีก็เริ่มขึ้นมาเริ่หัดฉายหนังแล้วก็ภาคหนังการภาคหนังอยู่ๆไม่ได้ภาคเลยอยู่ๆเพราะนักภาคเนี่ย ขาชอบกินเหล้านะเขาเกิดเมาไงแต่เรา่าเป็นเด็กฉายหนังฉายจนจนกระทั่งจําหนังเนี่ยที่ว่าฉายอยู่ประจําจําได้จนกระทั่งนึกภาพได้แต่คนภาพเขาไม่มาเมื่อถึงเวลาแล้วนะผมเราก็เลยต้องมาภาพเองนะเริ่มแรกแล้วตอนแรกที่ภาพตัวแรกจําได้ไหมครว่าเป็นภาพคนไหนอ๋อภาพทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยภาพคนเดียวทั้งหมดเลย เรียนรู้เรียนรู้จากจากนักภาคที่เ<ม>พราะเราเป็นเด็กชายไงคืออยู่กับหนังมาตลอด<ม>นะอยู่มาแล้วก็เขาเกิดการแล้วว่าเขาเมาอะม่ะเขาเมาเขาเมาก็ภาคพระเอกนางเอกเขาเมาหมดอะม่ะนะเราก็เลยต้องจับไม้ภาคเอกก<ม>็ภาคแบบ,บงบงปลาจนกระทั่งอยู่ภาคมาเรื่อยๆจนจนจำจนจำได้แล้วก็จนภาคได้เลยแล้วหลังจากนั้นก็คือ ภาคมาตลอดภาคมาตลอดทีนี้ภาคเดียวเลยภาคเดียวยภาคเดียวเลยแต่เป็นหนังขยานะเป็นหนังขยาอ่าภาคมาตลอดก็ในระยะภาคมาประมาณทักปีกว่ากว่าปีกว่ากว่าปีกว่ากว่าหลังจากนั้นปีกว่ากว่าได้เลยปีกว่ากว่าก็อ่าก็เริ่มเริ่มฐานะจากจากที่เป็นเด็กขายยาที่อยู่หนังสิบหกเนี่ยก็มาเป็นหนังสามห้ามาเป็นหนังสามห้าอยู่กับแหลมทองการแพทย์ นะอ่าเป็นเป็นลูกจ้างแล้วต่อการแพทย์คือขับรถด,ด้วยใช้หนังด้วยแล้วก็โคศกด้วยหายามยนะแล้วแต่ก็ได้ภาด้วยอ่าภาคส่วนน้อยเพราะเพราะหนังสามห้ามันเป็นหนังเสียงในฟีหมดแล้วนะออยู่กับหนังติกหกมิน,ามานปนนนระมาณกี่ปีอยู่หนัง16กหกมินมาประมาณโอ้เป็นสิบสิบปีนะรู้สึกนะรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกย้ายบ้างกับหนังตุกหกมิล รู้สึกชอบชอบมากชอบเกี่ยวกับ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 หนังกับฟิล์มหนังเกี่ยวกับที่ทําเนี่ยมันเป็นมันเป็นแบบยังไงอ่ะมันเป็นสนุกอะ่ะหรือว่าเรายังอายุน้อยอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะ่ <Ừ. S 2> ะพี่ว่าชอบทําตรงนั้นเกี่ยวกับหนังสิบหกจนจนกระทั่งมาเปลี่ยนจากหนังสิบหก็มันหมดยุคหมดยุคสิบหกก็มาเป็นสามสิบห้าฮะพออยู่สามสิบห้า เกี่ยวกับแหลมทองการแพทย์มาเป็นเวลากี่ปีละ่ะประมาณห้าปีได้นะอยู่แหลมทองนี่ห้าปีห้าปีก็ซื้อหน่วยเขาซื้อหน่วยก็ซื้อหน่วยซื้อรถหนังรถขายยาก็ซื้อมาเลยนะซื้อแล้วก็เอามาทำมาขายเองนะมาฉายเองมาอะไรเองเป็นเจ้าของเองอะ่ะพอจะจดได้ไหมคาอตอนนั้นลงทุนไปประมาณเท่าไหร่เท่่ก็ื่นอ๋อลงทุนไปสมัยนั้นก็ประมาณ แปดหมืนห้าได้หมดเลยทั้งรถทั้งของได้ทั้งรถทั้ของอ่าหมดรถถึงกีนหลังไรทกอยาอ่าเขาแถมให้ให้ให้ด้วยแล้วพอหลังจากมาขายยาได้ประมาณสักช่วงหนึ่งก็ประมาณไม่ถึงไม่ถึงสามปีขายยาเองนะก็มาเปลี่ยนเป็นจากรถขายยามาเป็นรถเล่หนังอ่มาล้อมผ้ามาล้อมผ้าเล่หนังอยู่ในจังหวัดจุมพรอ่ ชื่อของบริการหนังชื่อว่าทวัตชัยภาพยนตร์ทวัชัยภาพยนตร์นะฮะอยู่ชุมพรจากลบบุรีน้จากนะไปอยู่ชุมพรเลยนะะเล่หนังจากชุมพรประมาณเอ่อประมาณสักไม่ถึงห้าปีไม่ถึงนะไม่ถึงห้าปีประมาณสี่ปีกว่าปาเนี่ยก็หยุดจากการเล่หนังที่ชุมพรหันมาซื้อฟิล์มหนัง ฉันมาซื้อฟิล์มหนังที่หมดสายแล้วเอามาตั้งที่ลบบุรีสักแก้วบอกข้อสอสักแก้วลบบุรีทำมาประมาณที่ลบบุรีทำมาประมาณก็ประมาณปีกว่าๆจากออกฟิล์มหนังอะประมาณปีกว่าๆก,ากา็รู้สึกว่าหยุดตรงนั้นหยุดแล้วก็เหมือนว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง นะเพราะว่าฟิล์มหนังเราก็ไปรับมาไม่ได้แล้วก็หนังมันก็หมดไปที่ท,ที่ออกให้เช่ามาวิ่งสายกับสินค้าราคาถูกน,นะอออกคารวานออกคารวาน,นไปทั่วเลยไปอยู่ที่ละสิบว,วันมั่งยี่สิบวันมั่ง ก็เท่ากับว่าพอพอออกจากคาราวานมามามาทำคาราวานขายของคนนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้เข้าไปย่งกับกับพีนางไม่ได้ทํามาเนั่นเองก็เอาหนังฉายคาราวานอ่าเพราะว่าเอาจากเฟีมที่เราได้ซื้อสายมาแล้วมันออกหมดแล้วก็เอามาฉายคาราวานเดินสายคนเยอะไหมคะก็เยอะนะเยอะมากเลยเพราะตอนนั้นเป็นการนิยมถ้าเทียบกันตอนที่เริ่มที่เป็นติ๊กนี้นะคะ มันจะคนเยอะประามันเอ่อมันเยอะมันแตกต่างกันสิบหกเนี่ยจะมีคนสนใจมากที่สุดสามสิบห้ามันเหมือนมันเกลือไงไฟสามสิบห้ามันเกลือเหมือนมันเยอะแล้วมันมีกันทั่วทุกที่แล้วแต่สิบหกเนี่ยมันจะมีไม่มากสมัยนั้นนะมีถ้ามีรถไถยาส่วนใหญ่นะแล้วก็จะมีเอ่อหนังหนังเล่หนังอะไรก็ส่วนน้อยไม่ค่อยมีหรอกหนังที่หกอ่ะ เหตุที่ว่าหนัง16หกมิลมันมีน้อยมันมีคนมาฉายน้อยคุ่าจะตต้าบอกเขว่ามันจากสาเหตุอะไรบ้างไอ้เหตุจากเ,เกี่ยวกับเกี่ยวกับว่าวิาวัฒนาการเนี่ยมันต่างก,กันต่างก,กันตรงที่ว่าหนึ่ง16เนี่ยถ้าถ้าไม่ไม่ไม่ไมชนานาญจริงเนี่ยมันจะยากเพราะว่าหนัง16มันจะไม่มีเสียงนะมันจะเป็นหนังใบ จะภาคหนังสิบหกกต่ละครั้งเนี่ยหนึ่งต้องมีพิดอัพหนึ่งตัวพิดอัพหมายถึงทําซาวทําซาวเสียงนะเพราะทําซาวเสียงแล้วไม่พอเวลามีเสียงเ,เสียงรถเสียงนกเสียงไก่เนี่ยเราต้องใช้ปากเราทาเราต้องใช้เสียงเราเองทำอ่านะทาเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศของหนังที่ มันออกไปก็คือการพักจากลงไ,ไปใช่ใช่คือจะไม่มีแบบเสียงซาวเหมือนหนังฝรัง่งหนังอินเดียหนังจีนเน <อ Lauren. S 2> ี่นยเขาจะมีเสียงออกมามาให้เราแต่หนังไทยเราเนี่ยไม่มีเพราะจะเป็นหนังใบหน่าหนังใบแม้แต่การมามาควบเนี่ยต้องใช้มือทำใช้มือ,ใ,มอใช้มือใช้มือเนี่ยเหมือนว่ามามา,าเดินเนี่ยอ่า้ามาควบนี่นี่คือ นี่คือการทําเสียงถ้าอย่างอฟเปิดปืนนะคะเช่นแบบยิงปืนยิงปืนใช้ปากหมดนเลยใช้ปากหมดเลยไม่ใช้อุปกรณ์ะไม่มีไม่มีมมตอนนั้นใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าเราคนเดียวมือเดียวอีกมือก็จะต้องจับแผ่นเสียงจับเอาแบบแบ็กกราวหนึ่งแบล็กกลีวแรกจะเป็นแบ็กเกลีวธรรมชาติเริ่มต้นของไทเทนหนังต่อมาจะเป็นถ้าเป็นคิวบูก็ต้องมีไอ้แบ็กเกลีวที่ตื่นเต้น แผ่นเสียงตื่นเต้นทำมาเปิดแล้วมันมีอย่างน้อยสามสี่แผ่นในหนึ่งเรื่องของหนังที่เรามือเดียวเนี่ยอีกมือจับจับไม้พูดก็เลยไม่มีไม่ให้ตาก็มองหนังถ้าไม่ไม่มองเดี๋ยวหนังไปถึงไหนแล้วไม่รู้มันก็ต้องไอ้มือก็คือเลี้ยงอะรเลี้ยงแบบแผ่นแผ่นเสียงเอาไว้ว่าอันนี้ใช่ตอนไหนใช่ตอนไหนใช่ตอนไหนนะมันจะได้ลงตัวไ่บางทีหนังบางเรื่องเขาเป่าแทนอย่างเงี้ยนะเราจะไปเอาแอมแปตการ์อย่างอื่นก็ไม่ได้ก็ต้องเอาแผ่นเสียง ที่กาลังเต่าแคนนะครับมาให้มันลงตัวนั่นคือนั่นคือคือวิธีการภาคหนังของคนสมัยนั้นอ่แล้วแล้วคนเดียวนะไม่ใช่คนนู้นช่วยคนนี้ช่วยไม่มีคนเดียวคนเดียวทําคนเดียวหมดเลยก็แต่สนุกมันสนุกไงมันสนุกไปแล้วก็คนก็เขาชื่นชอบด้วยเขาดูแล้วเขาแบบว่าเออมันได้รสชาติอ่ามันเสียงเอเสียงพระเอกเสียงผู้้ายเสียงผู้หญิงแก่ ผู้หญิงสาวแล้วจะทาให้เสียงเหมือนกันได้หมดไม่ได้มันต้องเสียงไมมอนอยากฟังเสียงที่ทำคงว่าถ้าเป็นเสียงพระเอกจะเป็นมาณไหนเสียงพระเอกจะออก็นเสียงหนุ่มสวัสดีครับคุณชื่ออะไรนางเอกะถ้านางเอกนางเอกก็จะทาเสียงออกออกหวานอีกทีหนึ่งเหมือนเออฉัชื่อจำปาจ้ะนะหนังที่ว่า อาเหมือนเมืนเราจะภาคหนังเอาหวานใจเงี้ยเราจะเริ่มเรื่องที่อำเภอหนองหารจังหวัดสกลนครวันนั้นมันเป็นวันที่ฉลองฉลองสกงกรานทุกคนก็ต่างยินดีมาเล่นกันก็มีวันอานานสกางกรานแล้วก็เปิดแมนะ่ก่าะผู้ใหญ่กำนานมาเลยพูดแม่มันลำสวยจริงๆ เพืเอกเขาก็ออกมาไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครจริงครับมันสวยจริงๆเพลงก็เพราะคนราก็สวยแต่ผมอยากจะทราบว่าคนรำน่ะใครอ๋อลูกกูเองกำนันผันดุยังก็หมาอ๋อกำนันผันแล้วเอ๊ะกำนันผันเป็นใครก็กูเองโอ้ยจุดใต้ตังตีนน,นี่คือการภาพนะในสมัยนั้นนะนะในยุคนั้นแล้วก็ แล้วเร,เรื่องมันจะเดินเรื่องต่อไป,ไปแล้วพอผ่านจากวิกตุภูมีบัตรนั้นก็ไม่ค่อยได้อะไรค่ะภาคมั่งแต่ภาคส่วนน้อยจะเป็นหนังจีนนั้นส่วนใหญ่หนังจีนจะภาคหกร้อยดับพันพยักหนังในชอบารเดอร์อันนั้นเริ่มมาภาคเข้าลงแล้วนะยิ่งไปตามโรงแล้วก็ภาคในโรงแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบเรารู้สึกว่าจีนหนังมันเริ่มหมดเวลาของเขาแล้ว,ลวมันเริ่มสลดใจนะ เริ่มสลดใจว่าอะไรอะสิ่งที่เรารักอะมันก็กจะสูญไปมันก็กจะหายไปไม่มีคนเสพก็ทีออ่เราเคยได้เก็บจริงไว้ก็เนี่ยคือคือเก็บโดย,ยที่ว่ามันรักษาโดยไม่เต็มที่เพราะเราค้าขายอ่าคือเห็นผลตรงนั้นมันน้อยลงหน่อยคือเรา เราลักของเรายิงอยู่แต่ว่ามันยังไงเวลาเรามันไม่ให้ใช่ใช่ก็เลยกลายเป็นว่า <c oughs> คือเก็บตัวเองก็เ,เก็บเราไปรักษามันไม่เต็มที่แล้วหรอแล้วอย่างถ้าเกิดอ่าพอมีคนมามาช่วยดูมาช่วยรักต่อ <c oughs> นี่แหละคือความภูมิใจไงว่าเออมันยังมีคนสารต่อไงสารว่าเออผมภูมิใจน,นะที่เราได้มีโอกาส มีโอกาสนะว่า,าได้เนี่ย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 ที่หลงเหลืออยู่นะทั้งหมดที่หลงเหลืออยู่แค่นี้เป็นฟิล์ม16หนังใบเป็นหนังผ้านเนี่ยที่หลงเหลือและภูมิใจที่สุดที่โหมาเก็บเอาไว้ขอให้เก็บเอาไว้อย่างนี้ให้มันดีที่สุดสละกันนะอยากจะให้พี่ตองคำบอกอะไรกับทุกคนที่จะดูเทปวิดีโอนี้อยู่ค่ะเกี่ยวกับ,ก,บการอนุรักษ์หนหสั ว่าคือหนังเนี่ยมันตัมผัสขนาดไหนแล้วเราจะช่วยกันย่างไงบอกความรู้สึกในใจให้เขาได้ได้ได้ไดคือที่ผมเห็นทีมงานมาทําเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมาก,กัยากเพราะอะไรยากเพราะมันไม่มีนะยากไม่มีขนาดเป็นคนป้นไปแคะมันก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ไงน,นะแล้วส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีคนเก็บเพราะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเขา แต่สิ่งนี้ความจริงค่าเขาเยอะค่าเขามากแต่เราโดยที่ว่าวิถีชีวิตเรามันต้องไปทําอย่างอื่นมันก็เลยกลายที่ว่ารักษาไม่ได้ตรงนั้นมีอันนี้สำคัญยอะไรท่ายิ่งคนมาช่วยต่างมาช่วยรักต่ผมก็จะยิ่งดีนะก็ดีมากๆเลยครับแล้วถ้าผมเจอหรือว่าผมไม่เจอผมก็จะเก็บไว้ให้นะขอบคุณมากๆเลยค่ะครับครับ <laughs>